นี่คือสภาพ คอกวัว ภายใน ดร.เสรีฟาร์มนะครับ เราอยู่ห่างจากชุมชนประมาณ 1 กิโลนะครับ แต่ว่าในยามค่ำคืนเราก็ไม่ได้รู้สึก ว่าเรา โดดเดี่ยวนะครับ น้องๆวัวเราก็ หลับ แล้วก็อยู่กันอย่างสบายๆนะครับ เพราะว่าเรามีการจัดการที่ดีนั่นเองนะครับ การจัดการคอกวัวในยามกลางคืน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เกษตรกรต้องให้ความสำคัญ เพื่อที่จะให้เราลดความเสี่ยง และให้วัวเราได้เติบโตได้ ดีและก็แข็งแรงที่สุดนะครับ ที่ดร.เสรีฟาร์มนะครับในยามกลางคืนเนี่ย เราจะใช้หลอดไฟสำหรับ ไล่ยุงนะครับ ซึ่งก็ จะสามารถลดจำนวนยุงที่มารบกวนวัว ในยามกลางคืนได้นะครับ การจัดการคอกไม่ให้ เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงนะครับ ก็คือว่าพื้นคอกแห้ง ไม่มี น้ำขังนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้ ลดความเสี่ยงในการที่จะให้ มียุงมา กัด วัวของเราในยามกลางคืนนะครับ เราสังเกตได้จากหางนะครับ ถ้าเกิดว่า วัวเขามียุงหรือว่าแมลงมารบกวน หางเขาก็จะพยายามที่จะจัดการกับพวกยุงเหล่านั้นนะครับ แต่นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า หางของวัวที่ดร.เสรีฟาร์มเนี่ย จะไม่ค่อยได้ ไล่ยุงมากนักนะครับ นั่นเป็นว่าเรามีการจัดการที่ดีนั่นเองนะครับ ถ้าท่านมีการจัดการฟาร์มที่ดีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ วัวของท่านก็จะเติบโตแข็งแรงมีสุขภาพที่ดี แล้วก็แน่นอนครับท่านก็ได้รับผลตอบแทนจากวัวที่ท่านเลี้ยงนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ